ชาวเน็ตคอมเมนต์อุ๊งอิ๊งถามทักษิณเจอตอบกลับสั้นๆ เรียกได้ว่าหลังจากที่กลับมาแล้วสำหรับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวมารับโทษในประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยถูกนำตัวส่งไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแต่จากนั้นช่วงกลางดึกนายทักษิณก็มีอาการแน่นหน้าอกจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจโดยพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 หอพักผู้ป่วยรับรองระดับสูงก่อนจะตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมว่านายทักษิณอยู่ในเรือนจำเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถูกนำตัวออกจากเรือนจำไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลโดยกรมราชทัณฑ์ชี้แจงการปฏิบัติเช่นนี้เป็นไปตามระเบียบเนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีความพร้อมด้านผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์การรักษาล่าสุดชาวเน็ตหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากใน IG ส่วนตัวของอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณโดยมีชาวเน็ตคนหนึ่งตั้งคำถามว่านักโทษหรือเทวดาคะทำให้อุ๊งอิ๊งตอบกลับโพสต์ดังกล่าวว่าเทวดาค่ะ